Oxford 3,000 ท่องยังไงมันก็ไม่หมด เพราะอะไรติวเตอร์แคนมีคำตอบครับ หลักๆ คือคำศัพท์เขาให้มาเป็น list แบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความหมายให้เรา ดังนั้นเนี่ยมันเลยทำให้การเรียนศัพท์น่าเบื่อ อีกอย่างหนึ่งคือมันไม่มีตัวอย่างประโยคครับ เราก็เลยจำศัพท์ไม่ได้ นักเรียนจำนวนไม่น้อยเลย พอท่องท่องไปก็เทกลางคัน แล้วแคนก็เป็นหนึ่งในนั้นครับ แต่อย่าเพิ่งหมดหวังนะครับ เพราะว่าแคนไปรู้อะไรบางอย่างมาโดยบังเอิญ แล้วจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ครับ คือช่วงนี้แคนกำลังเตรียมสอนคอร์ส Speakable อยู่นะครับ ก็เลยไปซื้อหนังสือ Speaking มาเตรียมสอน และ 2 เล่มในนั้นก็มาจากสำนักพิมพ์ Oxford แต่บอกก่อนนะครับว่าทุกคนไม่จำเป็นต้องมาเรียนกับแคนนะ อันนี้เล่าที่มาให้ฟังเฉยๆครับ ในขณะที่แคนกำลังกรีดหนังสืออยู่ดูนะครับ ก็มาเจอสิ่งนี้ครับ list คำศัพท์ เอ๊ยยังไง เอ๊ยยังไง Oxford 3,000 เฮ้ยหรือว่า
คราวนี้แคนก็พลิกมาด้านหลังนะครับ โอเค ชัดเลย ชัดเลย แต่เพื่อความชัวร์นะครับ เรามาเช็คกันหน่อยดีกว่าว่ามันมีในนี้จริงๆหรือเปล่านะครับอ่ะ admire เป็น verb นะ B2 มีครับคุณผู้ชม แต่เอ๊ะ ในนี้มันบอกว่าเป็น B1 อ่ะ แต่นั่นไม่ใช่ประเด็น อาจจะฟลุกหรือเปล่าดูอีกคำอ่ะสุ่มมั่วๆอ่ะ old fashioned adjective C1 เฮ้ยมี old fashioned เหมือนกัน แต่ว่าในนี้มันบอกว่าเป็น B1 อ่ะ เออแต่ช่างมันเถอะ
ประเด็นคือเวลามันอยู่ในหนังสือแบบนี้นะครับ มันจะมีเนื้อหา มีรูปภาพ มีความหมาย มีตัวอย่างให้เราดู โดยเฉพาะเล่มนี้ที่เป็น listening กับ speaking เนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกับให้ไปดาวน์โหลดไฟล์ฟังได้ด้วยนะครับ ก็จะได้รู้ว่าเขาออกเสียงยังไง แคนก็เลยจะแนะนำว่า ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรจะไปหยิบหนังสือเรียนภาษาอังกฤษของ Oxford มาศึกษาเอามาเรียนดีกว่า มันจะทำให้การจำศัพท์ภาษาอังกฤษของเราเนี่ยไม่น่าเบื่อนะครับ